พรบจ่ายยังไงคะกรณีตกข้างทางเองโอเคฟังครูดานะ ในกรณีที่สองสามีภรรยาที่จดทะเบียนกันถูกต้องตามกฎหมายขับรถลงข้างทางเองแล้วตุยทั้งคู่ตุยทั้งคู่นะเมื่อเมื่อไม่มีคู่กรณีเราสามารถใช้สิทธิ์ของรถคันของเราได้เท่านั้นหนึ่งครูดาว่าสามีเป็นคนขับถูกไหม เมื่อสามีเป็นคนขับการขับรถลงข้างทางเองถือว่าสามีเป็นผู้ประมาทและเป็นคนผิด เมื่อสามีเป็นผู้ประมาทและเป็นคนผิดพรบของรถรถยนต์คันนี้ที่เรานั่งไปเนี่ยก็จะให้เขาเรียกว่าได้ญาติของ ญาติของสามีแล้วกันนะสมมุติเป็นพ่อแม่นะก็จะจ่าย จ่ายค่าปลงศพที่ สามหมื่นห้าพัน อ่ะ สามีนะคะตุยไปแล้วสามีไม่ได้หรอกเงินตรงนี้ญาติได้ได้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท นะคะทีนี้ส่วนภรรยาส่วน คนโดยสาร คนโดยสารในคำในความคุ้มครองของพรบพรบคือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเขาคือผู้โดยสารเขาไม่ใช่คนผิดมันจะไม่เหมือนประกันภาคสมัครใจนะที่จะต้องมาดูว่าเฮ้ยเป็นเป็นญาติกันไหมเป็นบุคคลภายนอกภายในจะเป็นนอกเป็นในไม่รู้แหละแต่พรบจะจ่ายว่าคุณเป็นผู้ได้รับผลกระทบคุณเป็นผู้บริสุทธิ์คุณเป็นคนนั่งไปด้วยคุณไม่ได้เป็นผู้ประมาทเพราะฉะนั้นพรบของรถยนต์คันนี้จะต้องจ่ายให้กับญาติของทายาทเนาะของภรรยาห้าแสน ห้าแสนนี่คุณดาพูดถึงพรบอยู่นะ เคลียร์ไม่เคลียร์คุณคุณเค ไปทีไปทีละส่วนก่อนจะได้ไม่งงพรบคนขับได้ สามหมื่นห้าพัน ในกรณีตุยนะ ภรรยาได้ ห้าแสน อ่าพรบโอเคเข้าใจทีนี้มาดูในส่วนของประกันภาคสมัครใจ ประกันภาคสมัครใจประกันชั้นหนึ่งมันจะมีอยู่หมวดหนึ่งที่อยู่ตรงท้ายอยู่ตรงตารางช่องที่สามก็คือเอกสารแนบท้ายอุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือเราเรียกกันว่า พี เอ ในกรณีข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ไปดูค่ะ ไปหยิบกรมธรรม์ประกันภัยฉบับนั้นมาดูที่รถคันนั้นทำเอาไว้แล้วไปดูว่าในกรณีเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพเขาใส่ไว้ที่เท่าไหร่ เขาใส่ยอดไว้ที่เท่าไหร่เพราะแต่ละกรมธรรม์ไม่เหมือนกันอามีสองแสนเพราะฉะนั้นสามีได้สองแสนทายาทสามีได้สองแสนทายาทของภรรยาก็ได้สองแสนเคลียร์ไหมคะช่องนี้ได้สองแสนทั้งคู่ เคลียร์ไหม ทีนี้นะคะช่องที่หนึ่งล่ะ ภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทีนี้มาดูในส่วนของประกันนะเมื่อกี้พรบเขาจ่ายหมดแหละจะเป็นทายาทจะเป็นคนบุคคลภายนอกภายในไม่รู้พรบจ่ายหมดแต่ถ้าประกันภาคสมัครใจเขาระบุไว้ชัดเจนในหน้าตารางกรมธรรม์หน้านี้เออช่องนี้ว่านะคะในส่วนของความคุ้มครอง ความรับผิดต่อบุคคลภายนอก ความคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอกเพราะฉะนั้นเขาจะคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอกต้องเป็นบุคคลภายนอกภรรยาต้องเป็นบุคคลภายนอก แต่ภรรยาไม่ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไม่ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกเพราะฉะนั้นตารางกรมธรรม์ประกันภัยช่องหนึ่งนี้ไม่ได้ไม่ได้ห้าแสนตรงนี้โอเคไหม แต่ถ้าภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสได้ห้าแสน แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่มานั่งเป็นพี่เป็นน้องเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นลุงแล้วตุยแบบเนี้ยก็จะได้ห้าแสน
บางกรมธรรม์จะให้ถึงหนึ่งล้านนะบางกรมธรรม์
อ่า
ชั้นหนึ่ง
บางกรมธรรม์ได้ถึงหนึ่งล้านนะไปดูกรมธรรม์ของตัวเองด้วยนะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้
เคลียร์ไหมคะ
อ่าสรุปกรณีนี้จะได้เท่านี้
สรุปกรณีนี้นะคะจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่มาฟังค่ะสามีจากพรบ สามหมื่นห้าพัน ภรรยาได้จากพรบห้าแสน และในส่วนของประกันภาคสมัครใจจะได้สามีได้สองแสนภรรยาได้สองแสนรวมกันเป็น เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
จะได้เท่านี้
ญาติจะได้เท่านี้ ญาติของทั้งคู่จะได้เท่านี้ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเคลียร์ไหมถ้าเคลียร์พิมพ์เคลียร์จมูกจะหลุดแล้วเนี่ยอย่าแย่งสิ
พูดเลย
<laughs> ไม่รู้มันเป็นฝุ่นหรือมันเกสรดอกอะไรใต้ต้นไม้แหละ
เชื้อรา
เคลียร์ค่ะขอบคุณมากๆโอเคยินดีค่ะเห็นไหมคำถามมีประโยชน์คนอื่นก็ได้รู้ด้วย เพราะฉะนั้นขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะขอบคุณทุกคำถาม